สวัสดีค่ะ Topsib เบียน การขนส่งที่เราคุ้นเคย มักเริ่มต้นตั้งแต่สินค้าชิ้นเล็กๆ ไปจนถึงกล่องพัสดุขนาดใหญ่ แต่สิ่งที่คุณเห็นทุกวันมันธรรมดาไปแล้ว เมื่อเทียบกับการขนส่งดังต่อไปนี้ ที่ต้องบอกว่าโคตรใหญ่อลังการสุดๆ ตั้งแต่เครื่องบินลำยักษ์ท่อนไม้ไซส์บิ๊ก ไปจนถึงใบพัดกังหันลมที่ทั้งยาวและใหญ่เบิ้ม ว่าแต่ขนไปได้ยังไงกันนะ ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลย ใบพัดกังหันลม เดี๋ยวนี้พลังงานจากลมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่หลายประเทศใช้กัน โดยจะมีการติดตั้งกังหันขนาดใหญ่ แล้วแปลงพลังงานลมเป็นพลังงานไฟฟ้า แล้วสงสัยกันไหมว่ากว่าจะได้ติดตั้งเป็นรูปเป็นร่าง เขามีการขนส่งยังไงกันนะคำตอบก็คือ แยกชิ้นส่วนมาประกอบภายหลังนั่นเอง อย่างในคลิปนี้เป็นการขนส่งใบพัดกังหันลมซึ่งผลิตจากที่จีน แล้วส่งไปยังสเปน แต่กว่าจะถึงปลายทาง ได้ข่าวว่าต้องใช้เวลาถึง 5 สัปดาห์ แน่นอนว่าด้วยขนาดที่ใหญ่และยาว รวมไปถึงมีตั้ง 156 ใบพัด จึงต้องขนส่งทางเรือ โดยใช้เรือขนาดใหญ่ยักษ์พื้นที่กว่า 6,000 ตารางเมตร หรือน้องๆสนามฟุตบอลสนามหนึ่งเลยทีเดียว ยังถูกนับเป็นสถิติด้วยว่าเป็นการขนส่งใบพัดขนาดใหญ่ที่มีจำนวนมากที่สุดโดยเรือลำเดียวอีกด้วย สุดยอดจริงๆเลย ขนย้ายหอแยกก๊าซ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า โรงแยกก๊าซและสารเคมีในคาซัคสถาน ต้องการติดตั้งหอแยกก๊าซ C3 ที่ประกอบขึ้นในเมืองอาทิเลา งานนี้ก็ต้องจ้างมืออาชีพอย่างบริษัทซาเลนสิคะ โดยพวกเขาใช้รถพ่วงแยกส่วนหรือ SPMT จำนวน 64 เพลากว่า 250 ล้อ บังคับด้วยตัวควบคุม มาแบกเจ้าหอแยกก๊าซนี้เดินทางไประยะทางไกลถึง 47 กิโลเมตร ด้วยน้ำหนักถึง 1,050 ตัน กับความยาว 105.3 เมตร กว้าง 10 เมตร สูง 11 เมตร การเดินทางจึงต้องวางแผนกันอย่างดี ใช้ทั้งทางเบี่ยงการจัดการสายไฟที่ขวางตามเส้นทาง การเลี้ยวหักมุมตรงทางแยกที่ต้องค่อยๆบังคับรถตีวงทีละนิด แถมยังต้องวางแผนจราจรร่วมกับท้องถิ่นอีก กว่าจะไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัย ต้องใช้เวลาไป 1 วันเต็มๆ ต้องชมทีมงานขนย้ายครั้งนี้จริงๆ แค่ดูยังระทึกแทน ถ้าอยู่หน้างานคงตื่นเต้นกับความใหญ่จนลืมหายใจแง่ๆ แท่นขุดเจาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก แท่นขุดเจาะน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของโลกในปัจจุบัน อยู่ใกล้กับไฮแลนด์บิ๊กประเทศนอร์เวย์ แต่ลำตัวของฐานแท่นขุดเจาะนั้น กลับสร้างขึ้นที่เมืองอุนซาน เกาหลีใต้ซะงั้น อ้าว แล้วจะขนส่งข้ามซีกโลกกันยังไงล่ะเนี่ย เพราะมีลักษณะเป็นทรงกระบอกยาว 200 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 50 เมตร และหนักตั้ง 46,000 ตันเลยนะ ไม่เป็นไรค่ะ โปรเจกต์ยักษ์แบบนี้ต้องใช้บริการเรือขนส่ง Dockwise Vanguard ความยาว 275 เมตร กว้าง 70 เมตร โดยลากจูงแท่นนี้ออกมาจากท่า อยู่ตรงดาดฟ้าบรรทุกของเรือแวนการ์ดที่จมตัวรออยู่ หลังจากปล่อยน้ำถังอับเฉา เจ้าเรือยักษ์ก็ยกตัวลอยขึ้นให้ยึดลำตัวแท่นขุดเจาะจนแน่นหนา แล้วลำเลียงลงใต้ผ่านมหาสมุทรอินเดีย อ้อมทวีปแอฟริกา ขึ้นเหนือไปยุโรป แล้วจบลงเดินทางนับหมื่นกิโลเมตรที่นอร์เวย์ค่ะ เดินทางไกลแบบนี้โดนคลื่นบ้างหรือเปล่านะ แต่แอดว่ามืออาชีพขนาดนี้เดินทางยังไงก็คงไม่สะเทือนเท่าไหร่หรอก ขนส่งท่อนซุงยักษ์ การขับรถบรรทุกขนส่งสารพัดสิ่งแบบทั่วไปก็ว่ายากแล้ว แต่ถ้าเป็นท่อนซุงขนาดใหญ่แบบในภาพนี้ บอกเลยว่ายาก แต่ก็มีคนเขาทำแล้วจริงๆนะ โดยเป็นอุตสาหกรรมตัดไม้แบบปลูกทดแทนในสหรัฐกับแคนาดา ที่ขนส่งกันที น้ำหนักเป็น10เป็นร้อยตัน จึงจำเป็นต้องใช้พาหนะพิเศษมาเป็นตัวช่วย อย่างในรูปนี้ เขาใช้รถบรรทุก Pacific P16 and Hayes SGX ซึ่งเหมาะกับการขนท่อนซุงใหญ่ๆ ในการบรรทุกมันออกมา ว้าว หรือแม้แต่ท่อนซุงขนาดเล็กลงมา พวกเขาก็จับซ้อนกันเป็นสิบๆท่อนบนด้านหลังรถคันเดียวแบบไม่กลัวหล่น เพื่อประหยัดเวลา ซึ่งนั่นก็ต้องยกความดีให้กับรถบรรทุกที่มีหัวลากขนาดใหญ่ พร้อมระบบเกียร์และเฟืองทดกำลังแบบพิเศษ รวมถึงขนาดใหญ่และกว้างกันไปเลย ถามว่าไซส์แค่ไหนนะหรอ เอาเป็นว่าถ้าเจอจังๆ ก็ต้องหลีกทางให้เพื่อความปลอดภัยเท่านั้นเอง เคลื่อนย้ายรูปปั้นฟาโรห์รามเสสที่2หลังจากถูกตั้งไว้ในพิพิธภัณฑ์ชั่วคราวมานับ10 ปี ในที่สุด รูปปั้นหินแกรนิตของฟาโรห์รามเสสที่2อายุราว 3,000 ปี ก็จะได้ย้ายไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ในกีซาแล้วจ้า ซึ่งแน่นอนว่ารูปปั้นขนาดยักษ์ ความสูง 9.1 เมตร หนัก 83 ตัน จะเคลื่อนขบวนไปไกลถึง 365 เมตร ก็ต้องเตรียมการอย่างพิถีพิถันกันหน่อย ถึงกับต้องสร้างกรงเหล็กครอบยึดไว้ และเคลื่อนไปบนรถพ่วงถึง2คันอย่างช้าๆ เพื่อป้องกันไม่ให้รถเอียงหรือคว่ำลงมาแล้ววันที่ขนย้ายนั้น ประชาชนแน่นเต็มสองข้างทาง เพื่อรอชมการขนย้ายครั้งสำคัญนี้ แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่ากว่าจะถึงปลายทางได้อย่างปลอดภัย ใช้เวลาเพียง 30 นาทีเท่านั้น งานนี้ต้องยอมรับในความมืออาชีพของทีมงาน ที่ทำให้การขนส่งวัตถุสำคัญระดับชาติครั้งนี้เป็นเรื่องจิบๆไปเลย ขนส่งรถไฟด้วยเครื่องบิน เครื่องบินขนส่งสินค้าหรือรถยนต์มันธรรมดาไปแล้ว มาดูการขนรถไฟกันบ้าง จินตนาการไม่ออกเลยใช่ไหมล่ะว่า ตู้รถไฟยาวๆเนี่ยนะ จะยัดตัวเองไปอยู่ในเครื่องบินลำหนึ่งได้ยังไง แต่ก็ทำไปแล้ว โดยเป็นฝีมือของสายการบินแอนโทนอฟของยูเครน ได้รับหน้าที่ขนส่งตู้รถไฟทั้งตู้ น้ำหนักหลายสิบตัน จากผู้ผลิตบินข้ามทวีปไปยังจุดหมายปลายทาง ซึ่งเจ้ายักษ์อ้วนแอนโทนอฟ AN225 สามารถขนส่งสิ่งของที่หนักมากกว่า 180 ตันได้ ฉะนั้นเจ้าตู้รถไฟแม็กเลฟความเร็วปานกลาง น้ำหนักแค่ 18 ตัน ที่บินจากเยอรมนีไปยังเฉิงตู หรือแม้กระทั่งรถรางแซมสันแทรมที่บินจากจีนไปยังตุรกี จึงไม่ใช่งานยากเลยแม้แต่น้อย ที่สำคัญคือ ออกแบบการจับยึดบนรางบนขาตั้งให้แข็งแรงดีก็พอ แถมยังเจ๋งตรงที่เปิดยกหัวเครื่องบินปุ๊บ ก็เลื่อนตู้รถไฟเข้าไปได้ปั๊บ เจ๋งจริงอะไรจริง จัดส่งอุปกรณ์เข้าเหมืองในกินี อย่างที่รู้ว่าพื้นที่เหมืองมีขนาดใหญ่โต จึงไม่แปลกที่เครื่องมือและเครื่องจักรจะมีขนาดใหญ่ไปด้วย อย่างในพื้นที่ก่อสร้างเหมืองบ็อกไซต์ในกินี ใช้วิธีการขนส่งทางน้ำมาพักคอยไว้ที่ท่าเรือคำซา ในบรรดาตู้สินค้า 34,000 ลูกบาศก์เมตร มีอุปกรณ์ใหญ่ยักษ์มหึมาจำนวน 15 ชิ้น ชิ้นใหญ่สุดมีขนาด 46 x 15 x 9.5 เมตร หนัก 228 ตัน โดยขนส่งลงจากเรือมายังพื้นที่จัดเก็บชั่วคราว และไปยังไซต์เหมืองอีกครั้งหนึ่ง ด้วยการใช้รถพ่วงแยกส่วนจำนวน 69 ล้อ บังคับด้วยรีโมท วางบรรทุกชิ้นส่วนขนไปทีละชิ้นตามเส้นทางที่กำหนด อุปสรรคตามเส้นทางต่างๆทั้งเสาไฟ สายไฟ ต้นไม้ และปรับปรุงถนน รวมทั้งวางสะพานเหล็กชั่วคราวข้ามทางรถไฟ 3 จุด ก็ถูกเตรียมเอาไว้ล่วงหน้า ต้องยกนิ้วให้ทีมงานควบคุมการขนส่งจริงๆ มืออาชีพมาก จนการขนส่งครั้งนี้เรียบร้อยดี เหมือนไม่ใช่งานยากอะไรเลย ชิ้นส่วนกังหันลมเฮเลียต X ก่อนหน้าเราพูดถึงใบพัดกังหันลมไปแล้ว ครั้งนี้เราจะพาไปดูการขนส่งชิ้นส่วนตัวถัง ซึ่งเป็นหัวใจของกังหันลมเฮเลียต X หนึ่งในกังหันขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยมันถูกขนส่งจากโรงงาน GE ในเมืองแซงนาแซประเทศฝรั่งเศสมาทางเรือ เมื่อถึงสถานีทดสอบแรงบิดงอในอังกฤษ ก็ถูกยกด้วยเครนยักษ์ เอามาไว้บนรถบรรทุกที่ต้องใช้จอยในการบังคับ ด้วยความสูงที่สูงกว่าตึก 3 ชั้น กว้างกว่ารถบรรทุก 2 คัน มันจึงต้องค่อยๆ ถูกลำเลียงไปตามถนนภายในสถานีทดสอบอย่างระมัดระวัง แล้วนำไปเข้ายังโรงเก็บเพื่อเตรียมทดสอบต่อไป โหย ไม่อยากคิดเลยว่าถ้ามันไปเกี่ยวกับอะไรเข้าสักนิด งานจะหยาบขนาดไหนนะ ประกอบร่างทางสกายวอล์ก เพราะสนามบินนานาชาติฮ่องกงต้องการรองรับฤดูท่องเที่ยว มีทางเดินสกายวอล์กเชื่อมระหว่างเทอร์มินอลเก่าและใหม่เพิ่มมา แต่ไม่สะดวกก่อสร้างตรงนั้น เลยต้องนำชิ้นส่วนสำเร็จขนทางเรือจากจีนแผ่นดินใหญ่ ถ่ายลงรถส่งมาประกอบขั้นสุดท้ายกันตรงที่ว่างหัวสนามบิน และขนย้ายไปประกอบที่อาคารในภายหลัง โดยทางเดินที่สร้างเสร็จแล้ว มีโครงสร้างเป็นเหล็กและกระจกยาว 200 เมตร สูงกว่า 30 เมตร หนัก 5,100 ตัน ใช้รถพ่วงแยกส่วนจำนวน 264 เพลา รองรับแม่เหล็กยักษ์ 4 ตัวที่คอยยกเสาสะพานขึ้นจากพื้น บังคับรถขนย้ายในระยะทาง 3.5 กิโลเมตรตลอดค่ำคืน ไปจนถึงจุดติดตั้ง ขณะที่คืนถัดมาก็ใช้เมกะแจ็คไฟ 1200 ขนย้าย และนำสะพานไปวางติดตั้งบนอาคาร เป็นอันเสร็จเรียบร้อยกับงานย้ายครั้งใหญ่ ลุ้นอย่างนี้ ปราดเหงื่อแผลบกับทีมงาน โคมัสึ PC 8600 รถขุดหรือรถตักดินที่เราเคยเห็น ส่วนใหญ่ไซส์ของมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก ประมาณรถบรรทุกเท่านั้น แต่ถ้าเป็นโคมัสึ PC 8600 รถสำหรับขุดและตักในเหมืองคันนี้ ต้องบอกว่าอลังการงานขนจริงๆ เพราะมันมีความกว้าง 10 ยาว 14 สูง 9.6 เมตร และมีน้ำหนัก 777 ตัน เรียกว่ารถบรรทุกทั่วไปเอาไม่อยู่แน่ จึงต้องใช้การขนส่งไปบนรถพ่วงแมมโมเอทแยกส่วนจำนวน 128 ล้อ บังคับด้วยรถหัวลาก 2 คันดึงด้านหน้า และควบคุมทิศทางอีก 2 คันดันตามหลังกันไม่ให้เลื่อนไหลเป๋ไปมา นับว่าเป็นรถขนาดใหญ่และอลังการมาก ถ้าปล่อยให้วิ่งเองบนทางจราจรทั่วไป มีหวังถนนได้พังทั้งแถบแน่ แต่ใดๆก็คือ รถพ่วงเมโมเอทคือเอาอยู่มาก ค่าจ้างขนส่งเท่าไหร่ไม่รู้ แอดว่างานดีขนาดนี้ เรียกเท่าไหร่ก็ต้องยอมจ่ายแล้วนะ เรือบรรทุกเรือยอชต์ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเรือยอชต์สวยๆที่ผู้ขายต้องส่งข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกนั้น เขาขนส่งมายังไงกัน ขับมาหรือเปล่า จริงๆ แล้วเรือยอชต์ไม่ใช่เรือที่เหมาะสำหรับเดินทางไกลสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการขนส่งมาเช่นกัน โดยผู้บริหารเจ้าหนึ่งเขาใช้เรือแพขนส่งขนาดใหญ่ ที่มีความสามารถสุดเทพ ด้วยการใช้ถังอับเฉาจมดาดฟ้าเก็บสินค้าลงไป แล้วขับเรือยอชต์เข้าไปเรียงให้เป็นระเบียบเหมือนจอดรถราวๆ30 ลำ จากนั้นก็ปล่อยน้ำออกให้ลอยตัวขึ้นครึ่งหนึ่ง แล้วทยอยยึดเรือเหล่านั้นกับแท่นให้แน่นหนา ก่อนจะปล่อยน้ำออกมาหมดจนดาดฟ้าเรือแห้งก็ออกเดินทางได้ ถือว่าเป็นการขนส่งที่อลังการและเกินคาดมาก แหม ช่างเป็นบุญตาจริงๆเลย โบอิ้ง767 บนหลังรถบรรทุก หากคุณคิดจะย้ายซากเครื่องบินโบอิ้ง767 สักลำ จะทำอย่างไร แต่คงไม่มีใครคิดว่าจะมีคนกล้าขนส่งเครื่องบินโบอิ้งด้วยรถบรรทุกจริงๆ และนี่ก็คือการขนส่งสุดบ้าระห่ำจากสนามบินแชนนอนไปยังเมืองสไลโก โดยตอนแรกถอดปีกทั้งสองข้างออกก่อน ยกด้วยเครนขึ้นรถพ่วงยาวพิเศษปีกละคัน ต่อด้วยยกส่วนลำตัวขึ้นรถพ่วงมากล้ออีกคัน จากนั้นค่อยๆลำเลียงไปลงเรือแพด้วยรถเครนยักษ์ พอถึงปลายทางก็ใช้รถเครนขนาดใหญ่ยกจากเรือแพขึ้นรถพ่วงอีกรอบ จัดระเบียบอีกนิด และก็วิ่งไปยังจุดหมายได้เลย โห แค่เห็นในคลิปก็ว้าวแล้ว ถ้าผ่านถนนเส้นไหนนะ รับรองว่าอ้าปากค้างยิ่งกว่า
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยาก enjoy TopSib Box ที่เต็มไปด้วยขนมญี่ปุ่นแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย